กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้บอลขออนุญาตตอบคำถามก่อนนะครับ
เอาแต่คำถามนี่ยังค่ะใช่บอกกันใช้ตี
สวัสดีครับ ตอบคำถามก่อนนะครับ มี FC ถามมาว่าพ่อยุทธบ่เอาเนื้อมาให้ซอยจุบ่นี่ครับหลักฐานครับพี่น้อง นี่คือหลักฐานครับนี่เราจะแบ่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
แมนครับแบ่งทีมงานกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปรุงเรียบร้อย
นี่
ต้มไก่
เพราะว่ามีคำถามมา
พอหักลูกสาว
เดี๋ยวจะเป็น อันนั้นกันอีก
เดี๋ยวจะเป็นประเด็นมันตี
เดี๋ยวจะเป็นประเด็นกันอีกครับแมนครับ
บ่มีจงพอหยุด มาหอดบ่มีจงบ่ได้
ทุกครั้งครับ ทุกครั้งที่พอได้มาปุ๊บพ่อจะเฮ็ดพ่อจะเป็นคนลงมือเฮ็ดเอง
คอมเมนต์นี่เว้าให้ศูนย์ในบัตร
บ่
<laughs> บ่เพิ่นถาม นี่ก็เลยมาตอบคำถามทุกครั้งนะครับที่
ให้กินสุเทียละพี่น้องเอ
เพราะว่าต้
แมนครับ
้ย
องทำเองเพราะว่าถ้าไม่ทำเองมันถือว่าคูกัน
แมน ทุกครั้งที่ได้มาปุ๊บพ่อยุทธจะเป็นคนลงมือทำเองทำแล้วก็แจกจ่ายลูกๆทุกคน แจกจ่ายทีมงานทุกแผนก
ทุกแผนกครับ มื้อนี้ได้กินหอดวงสอง
มื้อนี้ได้กินเบิดฮอดวงสองพี่น้องเนาะ เบิ่งเนี่ยเป็นเราแซ่บนี่
ผักกระเดาพอผักกระเดากินกับหยังกระลวกว่าแต่เสียบ
แต่แบบนี้นะครับทุกครั้งครับ
มาผมมาทานบิวตี้ก่อนจะหอดคอนวอยจ้าพี่น้องค่ะ
ได้กินว่าได้กิน
บิวตี้เด็กกินนั่นตลอดจ้า
ได้กินว่าได้กินอะถามบิวตี้โลด
พ่อบิวตี้
ว่าเอาไปละจานไข่เฮา
พ่อบิวตี้เป็นลูกสาวพ่อยุทธพ่อบิวตี้นอนน้ำพ่อยุทธตลอดนี่นั่งอยู่หน้ารถ
เจ้าอย่าว่าข่อยแนมเห็นนั่งจุ่มๆอยู่ข้างทางข้างรถข่อยก็ย่างก้อนหมู่เอาคือเซ่บาดนี้
ว่าแม่นว่าอันนั้นบ่ได้ให้หมู่กินเด้ทั้งเฮ็ดให้กินทั้งเมียนพร้อม
<laughs>
ล้างให้พร้อม
แม่นครับ ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งเลย
นี่พี่น้อง
อันนี้บอล
อัน
ตรงๆแล้วก็บ่ค่อยได้มาถ่ายให้เบิ่งจังซี่
ผู้ว่าพอหยุดว่าให้กินน่ะฝากไปถึงแล้วเนี่ยเด้อบอกเล่าไม่กินน้ำ
มากิน
แล้วจังสิรู้จัก
นำกันแม่น
บอกแล้วไม่กินน้ำเด้อบอกแล้ววันนี้เด้อ
พ่อหลอดลูกอ่ะ
คันเดิน
เอาไดพ่อหลอดคือ
ย่านว่าได้กินนะไม่กินน้ำพอหยุดอ่ะ
วังหันคือจังนั่งเฮ็ดนำกันคือไห้พ่อหลอด
อิ่มแล้วดิ
พ่อ
พ่ออาทิตย์เราไปกินเลย
บ่ พ่อยุทธม่อมเรา
จุอิ่ม มันซอยจุอิ่มแล้ว จางหนึ่งส่วน
โอ้ย
พ่อว่าคือว่าเอิ้นบ่มา
นี่เอา
ไหน
บ่หลอดเอิ้น
คือ ตอบคำถามครับ เพราะว่า
เอาของพ่อลูก
มันเคยมีประเด็นเนาะแม่เนาะแม่มันเคยมีประเด็นครับ นี่ก็เอามาให้เห็นกัน
หยุดบ่มีเปลี่ยน
ตามซุ่มที่เขามาถามนั่นบ่แม่น
ชัดๆเลย แม่นครับ
FC เฮาดอก
ไม่เห็น
เขาเจ้าเขามาป่วนมาปั่นแบบ อยากให้ผิดกันเด้ออย่ามาแย่
มาแย่หา นี่ไม่ยัง
นี่ยังไงแก้ว
คือน้ำจิ้มนี่ยัง
บ่แม่น FC
สนใจหรือเปล่า
สาวน้อยอีหลีดอก
ถ้า FC สาวหน่อยเขาจะรู้เลยที่ใส่ซ่อนพอแดงที่ใส่
เพราะว่าเขาเจ้าบ่รู้จักเฮาแม่น
เพราะ
อันนี้ซอสอะแม่
ถ้าเห็นถ้าติดตามนะครับถ้าติดตามช่องพ่อยุทธเราจะถ่ายให้เบิ่งตลอดเวลา
ไอ้เสียบจะตาม กระดูกอ่อน มาต้มไก่หยังต้มกระดูกหมูอ่อนแม่พ่อ
ฮะ ต้มไก่อีหยังแบบนั้นเอา
ต้มไก่หมู
อ๋อ เพิ่นดีใจที่ได้กินต้มไก่ติแม่
ไอ้ร่างเขาหลายแล้ว
แม่เพิ่นดีใจที่ได้กินต้มไก่บ่
เออ
จับถุงมานี่ยิ้มเปื่อยๆว่าแม่นต้มไก่
โอ้แต่ว่าแม่นความเราอยู่
ดู
<laughs>
แซ่บที่สุดในสามห้องก็ว่าแหละเนาะ แซ่บ
ต้มดูหมู
ขอบคุณพ่อฮักลูกสาวนะครับเมื่อคืน
แต่มื้อคืนนี่เด้
เรามาคอให้กินข้าวแรงแต่ว่าเมื่อคืนพอหยุดก็ไม่ติงบ่กินข้าวแรง
ไปทั้งเขาแล้ว
เจ้
อีหยังพอ
เนี่ย
บ่แม่นเอาบ่นี่ดอก
มานะ มันรถนี้
รถมัน
มันรถโต
มันต้มสมต้มยำแม่พ่อ
แค่ยังดีเนาะ ต้มยำแหม
ต้มยำต้มสมครับผมกินมังหันครับ
ก่อนแซ่บ
แซ่บบ่
อิ่มแล้ว
แซ่บอีหลี
อันนี้มายังเนี่ย
มองของวัน
มองนี้แมงวัน
ขี่มาพาน
<laughs>
ขี่มาพานมาขี่มามันจะได้ดิ
หิมพานต์บ่หิมาว่า
เอาหลายกินละติลูก
กินแล้วพ่ออิ่มแล้วอิ่มซอยจูแล้ว
โอ้เป็นตาแซ่บครับ
พอหลอดพออาทิตย์ กับบิวตี้
สัตว์ซอยจุ
กินซอยจูบ่แม่นจานหนึงกันวัน ไปอาลาดอีแมงแตง
บ่คันแม่นเขาผมมาท่านมังหันผมก็มาจุแล้วก็ไปอันลาเรือนเด้อบ่ท่าเด้
เพราะว่า
แม่อันนี้ตัวมันสอง
ทางนั้นเพิ่นมักซอยจูอีหลี
เพิ่น ส่งไป ทีมละหมอทีมละหมอทีมละหมอครับทุกแผนกทุกทีมครับมา มื้อนี้
กินเขาบ่ได้คือ วัดยาให้วัดเนี่ยมานี่
เอารถบัสขึ้นไปทั้งพุ่น
หมดสมัย
แล่นเข้าทั้งพุ่นบ่ ทีมรถบัสมาแล้วครับ แม่นครับ
บ้านบักเทียบครับ
เทพแล้วนั่น <laughs> เทพคักๆแล้วอยู่บ่นั่น
มันเบรกว่าเราไปเพิ่งอะไรแบบบอล
<laughs> ปล่อยรถ <laughs> ทีมรถบัส ศิลปินแดนเซอร์มาแล้วนะครับ หนึ่งคันที่สองครับ คันที่สองคันที่สามครับมาแล้วเพิ่นเดินทางไป ทำบุญเนี่ยเนาะทำบุญร้อยวันครับ
บุญลอยวัน เออขันบ้านน้องกับบุญแจกเขาล่ะ
บุญแจกของครูเอนะครับให้ครูเอ
สำเร็จอยู่นี่อยู่วัดลาดประดุกเนี่ย นนทบุรีว่าไง
เอาลาดปลาดุกกับนนทบุรี
เอามันพอร้อยวันพอร้อย
ร้อยแล้วเด้อพ่อ
3 เดือนกว่าแล้ว
แม่นครับ
เพราะนั่น
เขาออกมา
เขาออกงานมากอะสามเดือนเลยพ่อ
เพราะมัน เรียนหน่อยๆ
แม่นครับ เพราะครูเอเสียก่อนเขาออกงานช่วงประมาณ
จักมือ
เกือบพอเดือนอยู่บ่
สอบวงเหรอไป
แม่นครับ
ปานนั้นปานงวดนั้นบ่
ว่ามันเสียดิ
งวดนั้น
ชุดนี้
งวด FC เหมาปิ้งไก่นั่นบ่ ที่ว่าถามแต่บ่อนมาแล้วพอหยุด
ครับ
ใช่อ่ะมีแก๊ส
พอหยุดอีหยังกันรีบหัวหยังก็ รีบจังได้
ปีกไก่
ให้เห็นบ่มีดอกมันอยู่นี่มีแต่ลูกหลานแหม
ท่านได้มา
สิริบไว้จั่งใดเนาะ แฮ่งเราแฮ่งแต่ย้านลูกหลานบ่ได้กินแหมพี่น้องเอ้ยอีหลี
อยากแต่ลูกหลาน
แม่นครับ แจกไปเบิดเอิ้นมาเบิด ลางเทื่อก็บ่มีแนวเฮ็ดมันก็ถือโทรศัพท์ย่างไป เอิ้นย้านแต่ลูกหลานบ่ได้กินครับ
เอามื้อนี้ได้น้ำพร้อมเด้ ว่าได้
น้ำเออแม่นครับมีน้ำสปอนเซอร์แล้วก็น้ำขวด แจกกันไป
แม่แตน
ฮอดแต่มักส้ม
เออ
มักส้มนำครับ
ต้มเค็มยังเฮ็ดถ้าปลา
ผู้ว่านี่สิ บ่มีหยังมาให้เพิ่นดอก มีแต่มักว่า
แม่นครับอันนี้บ่ได้จ่มให้เด้อครับอันนี้เว้าให้ฟัง <laughs> แม่นครับแจ้ง
ผู้เพิ่นให้เพิ่นบ่ปาก
แม่นครับแจ้งให้ฟังครับทุกครั้งบอลอาจจะบ่ได้มาถ่าย
นี่มาปลูกอะไรพอ
จั่งซี้ก็เลยบ่เห็นแต่ว่าถ้าติดตามช่องพ่อจะเห็นตลอดยามที่พ่อเฮ็ด
มาปลูกให้เขาเลย เขานอนหลับ
ที่พ่อเอิ้นที่พ่อแจกถ้าติดตามช่องพ่อยุทธลอง
มาปลูกเอาจีนมาให้มาถ่ายอยู่เป็นชั่วโมงแล้วบ่กลับ ดีกว่า
นอนถ่ายอยู่นี่นะ
ว่าเขานอนหลับแล้วบ่กล้าปลุกนะมาจอดเป็นชั่วโมงแล้วว่ะ จะได้ตรวจมาเอาผู้คนออกมา
แต่มื้อคืน
เออเพิ่นว่า
แต่มาฮอดน่ะ
แม่น เราก็เลยทนบ่ไหวมันสวยหลายแล้วเลยมาปลุก ถ่าบ่ไหว
<laughs> นะครับหันขึ้นไปทางด้านเวทีครับตัวเวทีตอนนี้เสร็จแล้วครับจักหน่อยก็เปลี่ยนแผนกครับพี่น้อง จักหน่อยก็เปลี่ยนแผนกเปลี่ยนทีมงานเข้าประจำการครับ นั่งไปนั่งมาก็ฮ้อนเด้อบัด ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องคำพูดใดวาจาใดที่ บ่ดีที่ บ่สมมาพาควรก็ขอกราบประทานอภัยไว้นำครับพี่น้องก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ